ที่สำหรับเรื่องอีกเรื่องนึงนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความเดือดร้อนของประชาชนนะครับอันนี้คือไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะในเรื่องของโควิดเท่านั้นนะแต่รวมไปถึงเรื่องต่างๆนะเรื่องทั่วๆไปสัพเพเหืระอะไรเหล่านี้ซึ่งทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้มีการยกระดับบริการร้องทุกข์ในช่วงโควิดแบบนี้ผ่านช่องทางออนไลน์แอปพลิเคชันรวมไปถึงเบอร์โทรสายด่วนนะครับหนึ่ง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 อีกด้วย
ค่ะ อ ม ค่ะ อืม
นะครับซึ่งสำหรับเรื่องนี้เนี่ยทางรองปลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็โฆษกกระทรวงก็บอกว่าทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในเรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์รวมไปถึงสุขภาพของประชาชนในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้นะครับก็เลยได้มีคำสั่งปรับเปลี่ยนการให้บริการประชาชนจากการที่อาจจะต้องเดินทางมาติดต่อเองณกระทรวงเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่นะครับผ่านแปดช่องทางคืออาจจะโทรมาได้นะครับที่นี่ฮะเราขึ้นอยู่ที่หน้าจอณขณะนี้ที่เบอร์โทร
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สาม สี่ หรือว่า
ค่ะ
ไม่ถนัดส่งจดหมายก็ได้นะครับตามที่อยู่ที่เราลงเอาไว้ตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เว็บไซต์ก็มีอีเมลก็มีหรือถ้าเกิดว่าบางคนถนัดในการใช้
อา
ไลน์ เนี่ยก็เข้าไปได้นะฮะ ไลน์ ไอ ดี เอส วี แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด Facebook เนี่ยก็มีนะครับหรือว่าเข้าแอปพลิเคชันของกระทรวงเองก็มีครับชื่อว่า Justice Care หรือว่าถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกนะอันนี้จำง่ายที่สุด
อืม
สายด่วนครับเบอร์หนึ่ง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 แล้วก็กดเจ็ดเจ็ดครับอ่า
ค่ะ
ก็ลองดูได้ถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่จะอยากจะร้องเรียนร้องทุกข์ก็ไม่ต้องไปเองครับแต่ว่าติดต่อไปตามช่องทางที่เรานำเสนอกันไว้เมื่อกี้นี้ครับ
ค่ะ อืม ท่ามกลางสายด่วนมากมายที่เราโทรไปเพื่อที่จะขอเตียงรักษาโควิดนะคะ
ครับ
ยังมีอีกหนึ่งสายด่วนเนาะ อะไรที่มันนอกเหนือจากโควิดนะคะ ใครที่ถูกโกงหรือว่า โอ้ ได้ ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีคนมาเอารัดเอาเปรียบนะคะ กระทรวงยุติธรรมมีสายด่วน หนึ่ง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  ก็โทรไปได้เลย อันนี้จำง่ายสุดแล้วนะ